พิภพนั้นถูกเรียกในอีกหลายชื่อ เช่น ดาวโลก Gaia และยังมีทั้งภพกลับด้านและภายนอกของภพ เหล่า Ultimate Ones คือภาชนะที่เหล่าดาวเคราะห์จะใส่เจตจำนงของตัวเองลงไป ไม่ใช่ Counter Force แต่มันคือตัวของดวงดาวเองโดยตรง ไม่เหมือนกับร่างกายแห่งสวรรค์ในระบบสุริยะ โลกไม่มีเจตจำนงของตัวเอง สิ่งมีชีวิตที่ใกล้เคียงกับมันก็มีแค่ Archetype Earth เท่านั้น อีกความหมายหนึ่งของภพก็คือ สถานที่ที่ชัดเจน สภาพแวดล้อม หรือถ้าตามนิยามของโลกจริงๆ จะต่างออกไปนิดหน่อย พิภพจะมีรูปร่างเป็นแบบใดก็ได้ เช่น พิภพของมนุษย์ ภพกลับด้าน ภพแห่งจิต หรือปรภพ ซึ่งการบรรยายนี้จะนำพาไปสู่จุดเริ่มต้นของทุกอย่าง รวมถึงจุดจบและความเป็นไปได้อีกนับไม่ถ้วน โลกนั้น เริ่มแรกเกิดขึ้นมาจากแมกมาและแก๊ส ชีวิตถือกำเนิดขึ้นหลังจากโลกเย็นตัวลงได้ไม่นาน ภาพลักษณ์ที่ราวกับนรกก่อนการถือกำเนิด ได้สลักลงในยีนของสิ่งมีชีวิตทั่วทั้งโลก และมนุษย์ก็ได้นำภาพลักษณ์นี้ไปสร้างเป็นแนวคิดของนรกนั่นเอง ยุคแห่งเทพเจ้า ยุคแห่งเทพเจ้า เริ่มต้นพร้อมกับการถือกำเนิดของสิ่งมีชีวิตราวๆ 4.5 พันล้านปีก่อน จนถึงการเริ่มนับของคริสตศตวรรษ ที่กฎของโลกไม่ได้ขึ้นอยู่กับกฎฟิสิกส์ แต่เป็นความลึกลับที่ยากจะอธิบาย เหล่าไดโนเสาร์ได้มีชีวิตอยู่บนโลกนานมากๆ จนถึงการสูญพันธุ์เมื่อ 65 ล้านปีก่อน ที่เกิดขึ้นโดยดาวหางพุ่งชนคาบสมุทรยูคาทาน แถวๆทวีปอเมริกาเหนือ ทำให้ยุคครีเทเชียสถึงจุดจบ ก่อนหน้าการมาถึงของดาวหาง ชั้นบรรยากาศได้มีอีเทอร์อยู่อย่างหนาแน่น และเข้มข้นกว่าเกาะบริเตน เรียกได้ว่ามันเทียบเท่ามิติเสมือนได้เลย ในภูมิภาคของเมโสอเมริกาถูกรู้จักในฐานะต้นกำเนิดของตำนานมากมาย เมื่อเทียบกับเทพเจ้าแห่งอูรุก พวกเขาไม่ได้มาจากโลก แต่มาจากบนท้องฟ้า เมื่อดาวหางพุ่งชนโลก บางสิ่งได้มากับมันด้วย มันมีชีวิตรอดและแพร่เชื้อให้กับพืช จนมันได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก ที่สามารถเปลี่ยนสัตว์ธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นพระเจ้าได้ และสร้างอารยธรรมในพื้นที่นั้นๆ เหล่าทวยเทพได้ย้ายร่างจากมนุษย์หนึ่งตนไปยังอีกคนหนึ่ง ความสามารถนี้เลยทำให้พวกเขาสามารถมีชีวิตอยู่ได้เป็นเวลานาน ยุคเทพเจ้าเป็นยุคแห่งการถือกำเนิดของสัตว์มายามากมาย รวมถึงความสัมพันธ์ของมนุษย์และเทพเจ้าด้วยเช่นกัน มันคือยุคของเหล่าวีรบุรุษและตำนานที่ทำการปกครองโลก แต่มันก็ได้จบไปนานมากแล้ว ศาสตร์เวทในยุคนี้ทรงพลังอย่างมาก จนถึงเกือบเทียบเท่ามหาเวทได้เลย สาเหตุที่ทำให้ยุคแห่งเทพเจ้าถึงคราวสิ้นสุดก็คือ 1. การเสื่อมสภาพ การเสื่อมสภาพมาจากการบุกรุกของเซฟาเมื่อ 12,000 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งมันก็ได้เผาพื้นโลกให้เป็นเถ้าถ่านไปแล้วถึง 80% มันฆ่าทุกอย่าง พืช สัตว์ มนุษย์ รวมถึงเหล่าเทพ เช่นอมาเทราสึ และเทพจักรกลทั้ง 12 องค์ของโอลิมปัส จนกระทั่งเหล่าภูตอันยิ่งใหญ่ทั้ง 6 ตนได้สร้างดาบขึ้นมาณใจกลางโลก และสามารถใช้มันขับไล่เซฟาออกไปได้สำเร็จ ถึงแม้ว่าเหล่าเทพเจ้าจะรอดมาได้ ความเสียหายที่เซฟาได้ทำเอาไว้ทำให้พลังของพวกเขาอ่อนแอลง ในขณะที่มนุษย์มีพัฒนาการที่มากขึ้น เทพเจ้าเริ่มสูญเสียกายหยาบ และจะเดินบนพื้นโลกได้ ก็ต่อเมื่อยืมร่างของมนุษย์เท่านั้น แต่ว่าด้วยอำนาจของพอยเนียเทรอน มารดาแห่งสรรพสิ่ง จึงได้สามารถรวบรวมพลังของเหล่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดจากเทพธิดาที่ถูกลืม ประมาณ 6,000 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งเป็นพลังของเทพธิดาแห่งคาทาเฮยุก ที่เป็นมารดาแห่งสรรพสิ่งตนแรก ต่อมาพลังนี้ก็ได้ถูกส่งทอดให้กับเทพองค์อื่นๆอีกเช่น เทียแมต อิชทา Gaia เฮรา อาร์เทมิส ดิมิเตอร์ และอาธีนา ในปี 4,000 ก่อนคริสตกาล เหล่าเทพทั้ง 12 องค์แห่งโอลิมปัสได้สร้างแพนโดราขึ้นมา ซึ่งเป็นสาวที่กุมขุมพลังที่แท้จริงของโลกเอาไว้ 2. การแบ่งแยก การเสื่อมสภาพของเหล่าเทพเจ้ายังคงดำเนินต่อไป โดยมันจะต้องจบลงในสักวัน เทพเจ้าแห่งเมโสโปเตเมียได้สร้างราชาวีรชนกิลกาเมชขึ้นในปี 2,600 ก่อนคริสตกาล ในฐานะกุญแจที่จะเชื่อมเหล่าเทพและมนุษย์ แต่ทว่ากิลกาเมชได้ก่อกบฏต่อเหล่าทวยเทพและต่อต้านพวกเขา ทำให้ความสัมพันธ์ของมนุษย์และเทพเจ้าขาดสะบั้นลงในที่สุด เหตุการณ์นี้เป็นตัวการสำคัญที่เร่งการเสื่อมสลายของเหล่าเทพเจ้า จนสุดท้ายก็เป็นได้แค่วิญญาณศักดิ์สิทธิ์ มีตัวตนได้แค่ในภพกลับด้าน ไม่สามารถมีตัวตนหรือมีปฏิสัมพันธ์ในโลกเบื้องบนได้ 1,000 ปีก่อนคริสตกาล ตำนานนอร์สได้จบลงเพราะสงครามแร็กนาร็อก 931 ปีก่อนคริสตกาล การตายของราชาเวทมนต์โซโลมอนได้ทำให้ความลึกลับหมดอิทธิพลลงไปอีก 3. ตัวจุดชนวน 700 ปีก่อนคริสตกาล ได้มีตัวจุดชนวนที่ทำให้เกิดจุดจบของเทพเจ้าในที่สุด โดยไม่มีข้อมูลที่แน่นอน และเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ยุคของเหล่าภูต ไม่มีข้อมูล แต่มันได้จบไปนานแล้ว ยุคแห่งมนุษย์ ในปีคริสตศตวรรษที่0เหล่าเทพเจ้าได้มลายหายไปหมดสิ้น และมนุษย์ก็ได้เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างมาก เพราะโลกจะเคารพกฎเกณฑ์ของเผ่าพันธุ์ที่เจริญที่สุด กฎที่คอยขับเคลื่อนโลก จึงเปลี่ยนจากความลึกลับเป็นฟิสิกส์และวิทยาศาสตร์แทน เหล่าสัตว์มายาได้สละพื้นโลกให้กับมนุษย์ และได้ย้ายถิ่นฐานลงไปยังภพกลับด้านใต้โลกที่มีความลึกลับเหลืออยู่ อนาคต ไม่สามารถบอกได้ มันมีหลายความเป็นไปได้มากมายที่จะเกิดขึ้น ดังเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกคู่ขนาน เช่น เหตุการณ์มานาหมดโลกในเฟสเอ็กซ์ตร้า โดยเกิดหลุมดำที่ทำให้มานาทั้งหมดหายไป ในโลกของซึกิโนะซังโกะ ก็ได้พบเจอหลุมแบบเดียวกัน และการลดลงของประชากรโลก ในโนส โลกนั้นได้ตายลงไปแล้ว แต่ว่ามนุษย์ก็ยังลงหลักปักฐานอยู่บนดาวที่เปรียบดังซากศพ กิลกาเมชได้เห็นอนาคตใหม่ ถ้าหากความปรารถนาของเทพคาทาวเฮอยิกเป็นจริง มนุษย์จะเจริญเกินดวงดาว และไปถึงจุดหมายที่อยู่ห่างออกไปล้านล้านปีแสง เมอร์ลินเองก็เห็นถึงอนาคตแบบเดียวกัน เป็นยุคใหม่ที่จะตามหลังยุคของมนุษย์คือ ยุคแห่งความปรารถนา ที่มนุษย์จะใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางหมู่ดาว ผู้ใดที่ไม่สามารถละทิ้งกายเนื้อได้ ก็จะถูกทิ้งเอาไว้ข้างหลัง แฟลตเอสคาดอสเองก็สามารถเห็นอนาคตของมนุษย์เหมือนกับเมอร์ลินและกิลกาเมชเช่นกัน แต่เป็นช่วงเวลาที่มนุษย์จะมีค่ามากที่สุดในการใช้ชีวิต หนึ่งในอนาคตที่เป็นไปได้มากที่สุด คือโลกที่เกิดปรากฏการณ์โอเวอร์เคาท์1999 ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ เพราะทรัพยากรโลกนั้นได้ตายลงทั้งหมด การมีชีวิตอยู่จึงแทบเป็นไปไม่ได้ จะเกิดสงครามนิวเคลียร์ สาเหตุยังไม่รู้แน่ชัด ปรากฏการณ์นี้จะคล้ายกับดินแดนแห่งเหล็กกล้าในเรื่องโนส Counter Force มันคือระบบป้องกันตัวอัตโนมัติของโลก เพื่อป้องกันการสูญพันธุ์ โดยอยู่ณใจกลางโลก มีสองจิตสำนึกที่เรียกว่า Gaia และ Alaya Gaia คือเจตจำนงของโลก ดวงดาวที่ต้องการมีชีวิตอยู่ต่อไป ในทางตรงกันข้าม Alaya คือเจตจำนงที่ไร้สำนึกของมนุษยชาติที่ไม่อยากจะให้เผ่าพันธุ์ของตนนั้นสูญดับไป ในฐานะที่มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตของโลก Alaya จึงเป็นส่วนหนึ่งของ Gaia อย่างไรก็ตาม มนุษย์ได้วิวัฒนาการขึ้น เพราะอยากจะเป็นอิสระจากธรรมชาติ Alaya จึงกลายเป็นปรปักษ์กับ Gaia โดยธรรมชาตินั่นเอง ในฐานะเจตจำนงของดวงดาวและมนุษยชาติ มันจึงไม่มีอารมณ์ความรู้สึก ถูกนิยามแค่พลังงานบริสุทธิ์ที่จะตอบสนองต่อภัยอันตราย ที่จะทำให้โลกนี้หรือมนุษยชาติล่มสลาย โดยมันจะพร้อมรับมือตลอดเวลา โดยปกติแล้ว พลังของมันจะถูกใช้แบบอ้อมๆ เช่น เรียวกิชิกิ ที่ถูกขับเคลื่อนโดย Counter Force เพื่อสังหาร Alaya โซเรน ชานดาร์กเองก็ถูกเชื่อว่าได้รับพลังจาก Counter Force เช่นกัน ยกเว้นเอนคิดูที่สามารถเข้าถึงมันได้โดยผ่านสมบัติวีรชนเอนูมาเอลิช ถึงแม้ Gaia และ Alaya จะเป็นถึงเจตจำนงของดวงดาว แต่พวกมันไม่มีกายหยาบที่จะปรากฏตัวบนโลกเพื่อมีปฏิสัมพันธ์และหยุดยั้งภัยอันตรายด้วยตัวเอง พวกมันจึงมีเหล่าผู้ที่ทำหน้าที่แทน ของ Gaia คือวิญญาณธรรมชาติ เช่น ลู เบลวูฟ เหล่าภูต True Ancestor รวมถึงสัตว์มายา และวิญญาณศักดิ์สิทธิ์บางตน ของ Alaya คือวิญญาณวีรชนและ Counter Guardian ผู้ที่ทำพันธสัญญากับมันโดยเพื่อพลัง และแลกกับการที่ต้องรับใช้มันไปตลอดกาล พลังของ Counter Force นั้นมีมากมายมหาศาล แต่มันจะปลดปล่อยพลังงานออกมาตามเห็นควรในแต่ละเหตุการณ์ ถ้าหากศัตรูนั้นมีพลังคือ X มันจะปลดปล่อยพลังออกมาเท่าที่จะกำจัด X ได้ ไม่มากไม่น้อยไปกว่านั้น บางทีพลังที่ปลดปล่อยออกมานั้นอาจจะเล็กมากถึงขั้นเรียกได้ว่าเหตุบังเอิญ แต่ทว่าบางทีก็รุนแรงมากถึงขั้นทำให้มหาทวีปทวีปหนึ่งจมดิ่งลงไปใต้โลกได้เลย ตามที่เมอร์ลินเคยพูดเอาไว้ ความแตกต่างระหว่างวิญญาณวีรชนและ Counter Guardian ก็คือ วิญญาณวีรชนเปรียบดังความหวังของมนุษยชาติ และ Counter Guardian ก็คือความสิ้นหวังของมนุษยชาตินั่นเอง Alaya ปกติแล้ว Alaya จะทำการให้พลังและชี้นำมนุษย์คนที่มันต้องการจะใช้งาน เช่น เรียวกิชิกิ แต่ถ้ามันไม่ได้ผลลัพธ์ที่น่าพอใจ มันจะทำการเรียก Counter Guardian หรือวิญญาณวีรชนออกมา มันเองเกี่ยวข้องกับจอมเวทเป็นอย่างมาก เพราะผู้ที่จะเข้าใกล้รากแห่งสรรพสิ่ง จะถูกมองว่าเป็นภัยอันตราย หลายๆ คนพยายามจะซ่อนตัวจากมัน เช่น อารยะโซเรน ที่พยายามจะซ่อนจุดประสงค์การเข้าถึงราก ด้วยการทดลองเขตแดนจำลอง ที่ใกล้เคียงกับมิติเสมือนจริง คล้ายๆกับเขาที่ใส่หน้ากากเอาไว้ตลอดเวลา Human Order หรือระเบียบของมนุษย์ เป็นสิ่งที่ Alaya ยึดถือมาโดยตลอด นั่นก็คือ มนุษย์ต้องดำรงอยู่ให้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ในโลกคู่ขนานที่มนุษย์ได้ทำลายตัวเอง หรือวิวัฒนาการเร็วเกินไปจนหยุดการวิวัฒน์จะถูกอนุมัติก็ต่อเมื่อ Alaya เห็นควรและรับรองว่ามนุษยชาติจะอยู่รอดต่อไป หรือจะทำตรงกันข้ามแบบเกเทีย ที่โครงสร้างของเวลาจะถูกทำลาย และมนุษยชาติจะเผชิญหน้ากับหายนะ Gaia จะปกป้องสิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลก โดยใช้วิญญาณธรรมชาติ และสิ่งมีชีวิตของโลก แต่มนุษย์นั้นจะเป็นอิสระ Gaia เลยถือว่ามนุษย์เป็นภัยอันตรายที่จะทำลายธรรมชาติ โดยจะตอบสนองก็คือ การสร้างสิ่งมีชีวิตที่จะมาฆ่าล้างมนุษย์ หรือทำการปกครอง เช่น Primate Murder ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อฆ่ามนุษย์ให้เร็วที่สุด หรือ True Ancestors ที่เป็นมหาภูตประเภทหนึ่ง ถูกสร้างขึ้นมาหลังจากดวงจันทร์สีชาติมาเยือนโลก และแนะนำให้ทำการปกครองเหล่ามนุษย์นั่นเอง ครับก็ขอโทษที่หายไปเกือบๆจะ1อาทิตย์หรือ2เนี่ยแหละ พอดีว่ามันติดสอบแล้วก็ ไปเคลียร์ Lost Belt 6.5 มาไปตามพวกเนื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สำหรับใครที่ยังดองไว้หรือว่ายังไม่ได้ไปเล่นเนี่ยผมก็แนะนำให้ไปเล่นอย่างมากเลยนะครับ โดยเฉพาะพวกเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมีปมที่สำคัญมากๆๆๆๆเลย ที่จะปูทางไปสู่บทสุดท้าย ซึ่งไอชื่อของบทสุดท้ายเนี่ยมันก็ออกมาแล้วมันชื่อว่านุยมิกตาลัน ก็คือเป็นยมโลกของชนเผ่าโบราณแอสเท็กที่อยู่ที่แถวๆเม็กซิโกในทวีปอเมริกาใต้ แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงว่าจะมีพวกเทพของแอสเท็กโบราณเนี่ย มาเป็น servant ให้เราได้สุ่มกาชากัน หรือว่า servant ประจำบทอาจจะเป็นเจ๊ควาซาโคก็ได้นะ ใครจะไปรู้ แล้วก็พูดถึง servant เนี่ย คลิปต่อไปผมจะทำเกี่ยวกับ servant บางตัวนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะต้องเป็นตัวที่แบบผมอาจจะหาข้อมูลนานมากๆเลย แล้วก็คลิปก็อาจจะยาว มากๆด้วย เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่ผมอวยตัวหนึ่งเลยแหละ ก็ สำหรับคลิป servant เนี่ยผมน่าจะลง สักอีกประมาณ 3-4 วันนี่แหละครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม ตอนนี้ผมลงคลิปเนี่ยจะได้ไม่พลาดนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ